สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่พอดแคสต์เรื่องใจใกล้ตัว พอดแคสต์ที่จะเปลี่ยนเรื่องยากๆของหัวใจ ให้กลายเป็นเรื่องง่าย ใกล้ใจคุณมากกว่าที่คิด ตอนใจไม่ไหว แต่เราต้องไหว ดิฉันขอใช้เวลาไม่กี่นาทีวันนี้ มาชวนคุยเรื่องสำคัญมากๆสำหรับผู้ป่วยที่มีภาวะหัวใจล้มเหลว ฟังจบแล้วจะทำให้คุณเข้าใจวิธีดูแลตัวเองแบบง่ายๆที่ทำได้ที่บ้าน ช่วยให้ใจของคุณไหวขึ้นได้แน่นอนค่ะ หัวใจล้มเหลวคืออะไร หัวใจล้มเหลวไม่ใช่ว่าหัวใจหยุดทำงานนะคะ แต่คือภาวะที่หัวใจทำงานได้ไม่เต็มที่ สูบฉีดเลือดไปเลี้ยงร่างกายได้ไม่พอ ผลที่ตามมาก็คือ เหนื่อยง่าย ขาบวม หายใจไม่อิ่ม โดยเฉพาะเวลาเอนนอนหรือนอนราบ วันนี้เราจะมาคุยกันว่า ถ้ารู้ว่าเราเป็นภาวะนี้แล้ว จะดูแลตัวเองยังไงดี ข้อแรก ชั่งน้ำหนักทุกวัน น้ำหนักตัวที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วในไม่กี่วัน อาจแปลว่าร่างกายเริ่มมีการคั่งน้ำ โดยเฉพาะน้ำในปอด ดังนั้น แนะนำให้ชั่งน้ำหนักตอนเช้าทุกวัน หลังเข้าห้องน้ำทำกิจธุระหนักเบาให้เรียบร้อย และก่อนที่จะกินอาหารหรือดื่มน้ำ แล้วจดบันทึกไว้ ถ้าน้ำหนักขึ้นมากกว่า หนึ่ง กิโลกรัมใน หนึ่ง วัน หรือ สอง กิโลกรัมใน สองถึงสาม วัน เฮาทำการปรับยาขับปัสสาวะเพิ่มขึ้นเป็น สอง เท่าของปริมาณเดิมที่ทานอยู่ประจำ เช่น ถ้าปกติรับประทานวันละ หนึ่ง เม็ด วันนี้ก็ต้องเพิ่มปริมาณเป็น สอง เม็ด หรือหากปกติไม่ได้ทาน วันนี้ก็ต้องเอามารับประทาน ครึ่งถึง หนึ่ง เม็ด พร้อมทั้งสังเกตปริมาณปัสสาวะว่าเพิ่มมากขึ้นไหม ร่วมกับควบคุมปริมาณน้ำที่ดื่มให้ลดลงจากปกติชั่วคราว ถ้าปริมาณปัสสาวะออกดี น้ำหนักตัวลดลงครึ่งถึง หนึ่ง กิโลกรัมต่อวัน ก็ให้ทานเพิ่มต่อไปเท่าเดิม จนกว่าน้ำหนักตัวจะกลับไปสู่ค่าปกติ หรือหากปริมาณปัสสาวะไม่เพิ่มมากขึ้น น้ำหนักตัวก็ไม่ลดลง ก็สามารถเพิ่มยาขับปัสสาวะไปเป็น สาม เท่าของปริมาณเดิมได้ เช่น เช้าทาน สอง เม็ด เที่ยงทาน หนึ่ง เม็ด เป็นต้น หากเพิ่มไปตามนี้แล้ว ปริมาณปัสสาวะก็ยังไม่เพิ่มขึ้น และน้ำหนักตัวก็ไม่ลดลง ถึงคราวนี้ต้องไปปรึกษาแพทย์ที่โรงพยาบาลก่อนนัด เพื่อที่แพทย์จะได้สั่งยาขับปัสสาวะแบบฉีดทางเส้นเลือดให้ค่ะ ข้อที่สอง คุมอาหาร ลดเค็ม โซเดียมหรือเกลือมีผลต่อการคั่งน้ำในร่างกายมาก แนะนำให้จำกัดโซเดียมไม่เกิน สองพัน มิลลิกรัมต่อวัน หรือประมาณ หนึ่ง ช้อนชาของเกลือ อาหารที่ต้องระวังคือ อาหารแปรรูป น้ำปลา ซอส ซีอิ๊ว กะปิ ปลาร้า อาหารกระป๋อง และอาหารตามร้านทั่วไป เคล็ดลับง่ายๆ คือ ชิมก่อนปรุง และเลี่ยงของหมักดองค่ะ ข้อที่สาม จำกัดปริมาณน้ำในบางคน โดยเฉพาะคนไข้ที่บวมน้ำเยอะ แพทย์อาจแนะนำให้จำกัดน้ำ โดยปกติคือ หนึ่งจุดห้า ถึง สอง ลิตรต่อวัน รวมทุกอย่างทั้งน้ำเปล่า เครื่องดื่มต่างๆ กาแฟ รวมถึงน้ำแกงในอาหาร ลองใช้ขวดน้ำ หนึ่งจุดห้า ลิตรเตรียมไว้ทุกเช้า เพื่อเช็คตัวเองว่าเราดื่มเกินไหมนะคะ ข้อที่ ห้า ทานยาให้สม่ำเสมอ อันนี้สำคัญมาก ยาที่แพทย์ให้จะช่วยให้หัวใจทำงานดีขึ้น และลดอาการคั่งน้ำ เช่น ยาขับปัสสาวะ ยาขยายหลอดเลือด หรือยากลุ่มเบต้าบล็อกเกอร์ บางครั้งยาพวกนี้อาจทำให้รู้สึกเพลีย หรือเวียนหัวตอนแรก ๆ แต่ถ้ารับประทานต่อเนื่องและติดตามอาการอย่างสม่ำเสมอ จะช่วยให้โรคดีขึ้นได้ หากมีความผิดปกติใด ๆ ให้แจ้งแพทย์หรือมาพบแพทย์ก่อนนัด ห้ามหยุดยาเองเด็ดขาดนะคะ ข้อที่ หก สังเกตอาการที่อันตราย หากเหนื่อยมากจนพูดไม่เป็นคำ ขาบวมขึ้นอย่างรวดเร็ว น้ำหนักตัวพุ่งขึ้น สองถึงสาม กิโลในไม่กี่วัน และไม่ตอบสนองต่อการเพิ่มยาขับปัสสาวะ หายใจไม่อิ่มเวลานอน ต้องลุกขึ้นนั่ง ใจสั่น แน่นหน้าอก หน้ามืด ถ้ามีอาการเหล่านี้ต้องรีบไปโรงพยาบาลเพื่อพบแพทย์ก่อนนัดนะคะ ข้อที่ หก หัวใจล้มเหลวอาจดูน่ากลัว แต่ถ้าเรารู้จักดูแลตัวเองในชีวิตประจำวัน มันก็เป็นโรคเรื้อรังที่ควบคุมได้ เหมือนกับเบาหวานหรือความดัน ขอบคุณทุกคนที่ฟังจนจบค่ะ ขอให้ทุกหัวใจเข้มแข็งและยิ้มได้เสมอนะคะ ด้วยความปรารถนาดีต่อหัวใจทุกดวง จากศูนย์โรคหัวใจโรงพยาบาลเลย แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีค่ะ